ที่นี่มัน คือที่ไหนกันแน่เนี่ย
ใครก็ได้ อย่าเข้ามานะ
จงออกมา Shining Gundam
ยามที่โลกตกอยู่ในวิกฤต เทพจักรกลจะปรากฏตัวขึ้นมา ปัดเป่าปีศาจร้าย และช่วยเหลือโลกใบนี้
ถึงจะไม่รู้ว่าที่นี่คือที่ไหน แต่แกคือลิ่วล้อของเดวิลกันดั้มไม่ผิดแน่ ถ้าอย่างนั้นฉันจะทำให้ขายออกมาเอง ที่อยู่ ของเคียวจีนะ กันดั้มไฟท์ Ready go!